สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ผมครับ Mr.K วันนี้ครับเกม Bleach ครับมีกาชาใหม่ครับสิ้นเดือนครับมาเลยครับกาชาใหม่สิ้นเดือนมาแล้ว ซึ่งกาชาใหม่สิ้นเดือนครับเป็นกาชาของนิยายนะครับ ถึงผมจะเรียกว่านิยายก็เหอะแต่2ตัวใหม่หน้าตู้เนี่ย ไม่เคยมีอยู่ในนิยายมาก่อนนะครับ ซุยฟงและก็โยรุอิจิร่างพิเศษนะครับ นี่คือตัวละครครับที่เป็นซีรีส์เฉพาะเกม Bleach เกมนี้เท่านั้นนะครับเป็นซีรีส์ของหัวหน้าหน่วยที่ได้ออกแบบมาใหม่นะครับผมขอเรียกง่ายๆว่าคือตัวละครนิยายเนาะเพื่อความเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ซึ่งโยรุอิจินั้นในมังงะหรือในอนิเมะก็ตามครับ เราจะไม่เคยเห็นดาบของโยรุเนาะ แต่ตอนนี้นั้นดาบโยรุมาแล้วครับเป็นดาบที่ออกแบบมาเพื่อเกม Bleach เกมนี้เนาะก็ ดาบโยรุมาแล้วอาจจะไม่ใช่ของจริงก็เหอะแต่มันก็คือดาบของโยรุเนาะ ส่วนซุยฟงนะครับจะให้คิดว่าเป็นร่างของ บังไคบวกชิไคก็ได้นะ มันคือร่างอัปเกรดนะครับชิไคบวกบังไคกลายเป็นร่างใหม่ร่างนี้เนาะก็ดูสวยงามนะครับ สวยงามไหมนะ ซึ่งกาชานะครับก็จะมาในวันที่28นะครับบ่าย 2 โมงนะครับ ก็จะมีกาชารวมกาชาเดี่ยวเนาะเราจะไปเริ่มกันจากกาชารวมนะครับ ตัวใหม่ซุยฟงโยรุอิจิครับ กาชานะครับก็จะมาในวันที่28ถึงวันที่12เดือนหน้านะครับ ซึ่งตัวแรกก็คือโยรุอิจินะครับ เป็นสายตี skill แบบระยะใกล้นะครับ การโจมตีทั้งหมดนั้นก็จะมีผลของการติดอ่อนแรงเนาะ ติดอ่อนแรงตีใกล้สายตี skill ผู้สังหารครับโจมตีอารันคาแรงขึ้น ดีนะสีม่วงโจมตีอารันคาเนี่ยปัจจุบันมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่น่าจะเป็นสีม่วงโจมตีอารันคาแหละที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ถ้าเข้ามานะ ไม่ตายติดอ่อนแรงได้ skill link ก็คือจะลด cooldown ของ skill ลง 12% passive นะครับ heal เลือดนะครับเมื่อผ่านฉาก 20% ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมด้วย แล้วก็สามารถโจมตีแบบทะลุกาดได้แล้วก็เกราะสีแดงนะครับหรือเกราะการ damage จากการโจมตีแบบระยะใกล้ได้ 100% นะครับ เป็น passive ที่ดีมากๆเลยครับทั้งเกราะและก็กาดด้วยเข้า 100% นะครับ โคตรแจ่มนะครับทั้งเกราะและก็กาดด้วย อาบีก็จะมีการเพิ่มระยะของ skill ครับเพิ่มขึ้น 20% เพิ่ม damage ของ skill เพิ่มขึ้น 40% นะครับเพิ่มฮิตของ skill เพิ่มขึ้น1 hit damage ของไม้ตายเพิ่มขึ้น 40% นะครับทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วิ แล้วก็ skill RB ของอูริวนะครับพันปีก็คือสามารถ สะท้อนสถานะกลับหาศัตรูได้ครับ สมมุติศัตรูปล่อยไฟมา ไฟจะไม่ติดเราแต่จะสะท้อนกลับไปครับ ติดศัตรูแทนแล้วก็การที่ว่าติดสถานะจะลดเลือดกลายเป็นว่าจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับ ก็ถ้าหากศัตรูเป็นการโจมตีพวกไฟน้ำแข็งสายฟ้าอะไรเงี้ยเข้าหาเราครับเราจะฮิวเลือดแถมสะท้อนพวกไฟน้ำแข็งสายฟ้านั้นกลับไปนะครับ ค่อนข้างจะเป็นอาร์บิที่ดีมากๆนะครับ สะท้อนสถานะบวกฮิวเลือดให้กับเรานะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครที่เป็นสีส้มนะครับศัตรูสีส้มทั้งหมดนั้นติดสถานะได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้แจ่มมากๆนะครับคือ เป็นสีส้มทั้งหมดเลยไม่ว่าสีส้มนั้นจะเป็นสายพวกฮอลโลอลันคายมทูตก็ตามครับ ถ้าหากเป็นสีส้มทุกตัวนั้นจะติดอ่อนแรงของโยรุได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอันเนี้ย แจ่มและก็ดูโกงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีการถ้าหากครับเลือดเต็ม max ก็จะเพิ่ม damage ทั้งสองด้านเพิ่มขึ้น 20% นะครับ แล้วก็ถ้าหากศัตรูครับติดสถานะของโยรุนั้นก็จะ boost ค่าของ SP เพิ่มขึ้นไปอีก 80% นะครับ แรงนะ โยรุอิจินิยายใหม่นะครับเป็นตัวละครที่ดูแรงมากๆเพิ่ม 40% เลือดเต็มเพิ่มอีก 20 ถ้าศัตรูติดอ่อนแรงปุ๊บก็เพิ่มอีก 80 ค่า SP เนาะ แล้วก็ติดอ่อนแรงได้ง่ายด้วยเป็นตัวละครที่ดูเก่งมากๆนะครับแล้วก็ มีประโยชน์ได้หลายด่านมากๆนะครับยกเว้นในโหมดของ PVP เนาะ แต่ด่านนอกนั้นถือว่าดูเก่งมากๆนะครับลงในสังเวียนก็ได้อยู่นะ ถึงมันจะตีใกล้ก็เหอะแต่มันเป็นตัวละครที่ตีใกล้แต่ตีแบบทะลุเกราะ แล้วก็กาดด้วยอ่ะค่อนข้างจะดูแจ่มมากๆนะครับโยรุอิจิ นิยายใหม่เนาะเก่งมากครับแรงโคตรด้วย ต่อไปก็คือจะเป็นซุยฟง ซุยฟงนั้นเป็นสายตีธรรมดานะครับแบบระยะใกล้เนาะ การโจมตีของซุยฟงนั้นจะเป็นการโจมตีแบบทั้ง พิษแล้วก็ช็อตด้วย พิษแล้วก็ช็อตเหรอ ยกเว้น skill 2นะครับ ทั้งพิษทั้งช็อต ช็อตมีผลทำให้ศัตรูไม่สามารถขยับได้พิษ ลดเลือดได้หมายความว่าทั้ง ขยับไม่ได้และแถมลดเลือดด้วย ว้าว ทั้งช็อตแล้วก็พิษนะครับ เป็นสายตีธรรมดานะ มี damage ครับอยู่ที่ 796 นะครับ skill ผู้สังหารโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้น ไร้สังกัดสีแดงอย่างนั้นเหรอ แดงโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นนั้นในปัจจุบันครับมีแค่ 5 ตัวเท่านั้นเนาะ ซึ่งทั้ง 5 ตัวนะครับมันคือตัวละครครับสายตี skill ทั้งหมดนะครับ นี่คือตี skill ทั้งหมดนะ หมายความว่าครับซุยฟงนะครับคือตัวละครใหม่ตัวแรกของเกมครับที่เป็นสายสีแดงโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นแบบสายตีธรรมดานะครับ มาแล้วครับ อันนี้ค่อนข้างจะดูแจ่มมากๆครับเพราะเป็นตัวแรกของเกมด้วย แถมตัวแรกปุ๊บก็เก่งมากๆครับเพราะเป็นตัวละครของนิยายด้วยเนาะ แล้วก็ skill ลิงก์นะครับก็คือจะเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 20% นะครับ ไม้ตายมีผลของการติดช็อตแล้วก็พิษด้วยทั้งช็อตและก็พิษนะครับ แล้วก็ skill 2 skill 2ของซุยฟงนะครับ จะเป็น skill buff และก็มี damage ด้วยนะครับ damage โดยรอบแล้วก็ buff ซึ่ง buff นั้นจะมีทั้ง buff โจมตีและก็ buff เกราะใน1 skill นะครับ skill 2เนี่ยทำ damage ได้บวก buff เกราะและ buff โจมตีด้วยนะครับ อันเนี้ยแจ่มโคตรครับ แล้วก็ skill passive ก็คือจะมีการโจมตีแบบทะลุการ์ดได้ด้วย แล้วก็กันไฟ 100% นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 40% damage skill 30% hit ของการตีธรรมดา 1 hit แล้วก็ทำให้ติดอาช็อตแล้วก็พิษนานขึ้น 5 วิ buff นานขึ้นประมาณ 5 วิ แล้วก็ไม่ติดชะงัก เวลาไม้ตายไวขึ้นเวลาของ skill ไวขึ้น 12 turn 12% ติด one piece แล้วก็ buff เกราะจะเพิ่มจำนวนของการ buff เกราะเพิ่มไปอีก 2 อันนะครับ ปกติ buff เกราะจะ buff แค่ 3 แต่ skill RB นี้ทำให้ buff เกราะนั้นจาก 3 กลายเป็น 5 อันนะครับ buff เกราะได้มากขึ้น แถม buff ได้นานขึ้นด้วย โคตรแจ่มโคตรดีครับ แล้วก็จะมีการครับเพิ่ม damage ให้กับตัวละครสีแดงที่เป็นหัวหน้าหน่วยในทีมด้วย และก็ตัวเองด้วย การโจมตีธรรมดาอีก 20% นะครับ หมายความว่าการโจมตีธรรมดาของซุยฟงนั้น ลิง 20 RB บน 40 RB ล่างอีก 20 ทั้งหมดก็คือ 80% นะครับ เยอะนะ แถม buff ได้นาน buff ได้มากด้วยครับ แล้วก็มีไม่ติดชะงัก มีตีทะลุกาดด้วย ซุยฟงเก่งมาก แถม buff ดีด้วย buff ทั้งโจมตีและก็เกราะด้วยช่วยเหลือทีมได้ buff เองได้ด้วย แถมทั้งติดช็อตทั้งติดพิษด้วยโอ้โห ตัวใหม่ซุยฟงครับแจ่มมากๆครับ ทั้งซุยฟงแล้วก็โยรุใหม่นะครับถือว่าเป็นตัวละครใหม่ที่เก่งมากๆนะครับและก็ควรค่าแก่การเปิดนะ ควรค่าแก่การเปิดหานะครับเพราะมันเก่งมากๆเลยนะ ซุยฟงได้มาเนี่ยผ่านพวก quest guild ด่านพวกบอสหรือด่านพวกหอคอยเนี่ยสบายๆนะครับเพราะ กด auto ได้นะครับเล่นมือก็ได้นะส่วนโยรุนั้นลงด่านได้ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ติดอ่อนแรงได้ง่าย damage แรงโคตรนะครับ ส่วนหลังตู้เหรอหลังตู้รวมเนี่ยทั้งหมดนี้คือตัวละครของนิยายทั้งหมดนะครับ หลังตู้ตัวละครแจ่มๆนะครับก็คือดอนคันโอจิ ดอนคันโอจินะครับเป็นตัวละครที่มี skill ผู้สังหารถึง2อย่างก็คือโจมตี Hollow แล้วก็อารันคาแรงขึ้น2อย่างสายตีไกล skill โจมตีทุกอย่างมีผลของการติดเลือดไหลนะครับติดเลือดไหลได้แล้วก็ มี skill RB นะครับในการทำให้ติดเลือดไหลได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยโจมตีทะลุกาดได้ด้วย skill โจมตีทั้งไกลและกว้าง ดอนคันโอจิเก่งมากครับ ส่วนนอกนั้นเหรอ เคียราคุมันเป็นตัวละครมีการโจมตีแบบ skill ของสายสีแดงและก็โจมตีไร้สังกัดแรงขึ้น ซึ่งไร้สังกัดแรงขึ้นนั้นซุยฟงหน้าตู้เก่งกว่ามากๆครับ แล้วก็คุณหมอนี่ก็ buff ดี heal ได้เนาะสายตี skill แบบตีไกลนะครับ เคปาจิเนี่ยก็มีข้อดีก็คือ สามารถเอาไปลงในการฟาร์มน้ำหอมนะครับน้ำหอมเล็กสีฟ้าเพิ่มขึ้นได้5ขวดนะครับ ก็ฟาร์มน้ำหอมได้นะสายตีธรรมดานะครับ ฮาริเบลแล้วก็บาลาการสายตี skill เนาะ ฮาริเบลจุดเด่นก็คือ skill 2 buff เกราะและก็ buff โจมตีได้ด้วย ส่วนบาลาการเหลือก็ธรรมดานะครับ แล้วก็โทคิดะเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่เก่งมากๆนะครับ ตีไกลตีไวด้วยกด auto ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ก็เป็นตัวละครเอาไว้กด auto เนาะเก่งมากครับ สรุปนะครับในกาชานี้นั้นผมมองว่าตัวละครที่มันดูแจ่มๆมากๆนะครับก็คือจะเป็น ซุยฟงโยรุดอนคันโอจิแล้วก็โทคิดะนะครับ ส่วนตัวละครที่มีประโยชน์มากๆก็คือจะเป็นเคมบาจินะครับเพราะเคมบาจินะเอาไปฟาน้ำหอมเนาะ ส่วนนอกนั้นก็อยู่ในขั้นของธรรมดานะครับ ประมาณนี้เนาะกาชารวมครับก็เป็นกาชาที่ค่อนข้างจะน่าเปิดมากๆนะครับ ซุยฟงโยรุเก่งมากๆนะครับ ส่วนกาชาเดี่ยวเหรอกาชาเดี่ยวผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าเปิดเลยอ่ะ เพราะกาชาเดี่ยวของซุยฟงนะครับจะมาในวันที่ 12 ถึง 18 นะครับ หลังตู้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวละครธรรมดานะครับโยรุธรรมดาเนาะเลนจิก็ธรรมดานะครับแล้วก็ริลุกะก็ดูธรรมดานะครับ หลังตู้ของกาชาเดี่ยวเนี่ยมันดูธรรมดาไปหน่อยนะ คือมันเล่นได้แหละแต่ถามว้าวไหมมันก็สู้กับตู้รวมไม่ได้อะเพราะตู้รวมอ่ะ มันเป็นตู้ที่รวมเอานิยายไงมันเลยดูน่าเปิดกว่านะครับ ถ้าหากเปิดผมแนะนำตู้รวมดีกว่านะครับตู้รวมก็คือนิยายทั้งหมดนะ กาชานี้มีนอกเลทไหมลืมดูฮะ มีเนาะกาชานี้มีนอกเลทนะครับโอเคแต่ยังไงยังไงครับตู้รวมก็คือดูน่าเปิดกว่านะครับ ถ้าหากจะเปิดจะเปแนะนำตู้รวมเท่านั้นนะครับ นิยายเยอะดีนะแถมเก่งๆทางนั้นนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่เก็บนะสวัสดีครับ